เหตุใดพวกเขาจึงต้องแจ้งเตือนคณบดี ฉันไม่ได้วางแผนที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ พวกเขาเป็นเพียงนักเรียนแรงหนึ่งบางคน มันจะร้ายแรงขนาดไหน แม้ว่าพวกเขาจะตายไปแล้วก็ตาม ไม่ต้องกังวลกับสมาคมศิลปะการต่อสู้ นั่งลงตราบใดที่ฉันอยู่ที่นี่ หากจางกัวหลูและคนอื่นๆ กล้าเข้ามาแทรกแซง ฉันจะทุบตีพวกเขาให้ตาย ลู่เฟิงโหร สมาคมศิลปะการต่อสู้ฟางปิงมาถึงแล้วเหรอ ยัง มองไปรอบๆ สมาชิกของสมาคมศิลปะการต่อสู้ทุกวันนี้ มีความหยิ่งผยองมาก พูดถึงเด็กเหลือขอฟางปิงคนนั้น เขาอยู่ที่ไหนกันแน่ 8:31 น.พวกเขากล่าวว่าสมาคมศิลปะการต่อสู้อยู่ทางตอนเหนือของมหาวิทยาลัยโม่ตู ฝั่งเหนืออยู่ที่ไหนบนโลก ทำไมมันถึงยังไม่เริ่ม เขามาสายสำหรับการแข่งขัน ราชามือใหม่หนีไปแล้วเหรอ ขอโทษ ขอโทษ มหาวิทยาลัยโม่ตู่นั้นใหญ่มาก ฉันหาทางมาที่นี่ไม่เจอฉันมาสาย ฟางปิงคุณเต็มใจยอมรับความท้าทายในครั้งนี้หรือไม่ ถ้าฉันปฏิเสธจะเกิดอะไรขึ้น ฟางปิงจำคำพูดของคุณไว้ คุณเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับความท้าทายในตอนนั้น มีใครบังคับให้คุณทำเช่นนั้นหรือไม่ หุบปาก ฉันถามฟางปิงยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะต้องพูด ในมหาวิทยาลัยโม่ตูไม่มีข้อห้ามใดๆต่อการต่อสู้แบบประนีประนอมหรือเป็นตาย ข้อกำหนดเพียงอย่างเดียวคือทั้งสองฝ่ายจะต้องตกลงกัน หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เต็มใจที่จะเผชิญกับความท้าทายนี้ แล้วมันก็จะถือเป็นโมฆะ เนื่องจากมหาวิทยาลัยโม่ตูได้อนุญาตให้สมาคมศิลปะการต่อสู้รักษาความสงบเรียบร้อย สมาคมศิลปะการต่อสู้จะต้องทำให้แน่ใจว่าทุกอย่างเปิดกว้างและชัดเจน หากเราพบว่าฝ่ายหนึ่งถูกบังคับโดยอีกฝ่ายหนึ่ง สมาคมศิลปะการต่อสู้จะต้องระงับพฤติกรรมดังกล่าวอย่างแน่นอน ฟางปิงฉันจะถามคุณอีกครั้ง คุณเต็มใจยอมรับความท้าทายในการซ้อมในครั้งนี้หรือไม่ แน่นอนหยุด ไม่มีใครบังคับให้ฉันทำเช่นนี้ ฉันกำลังทำมันด้วยความเต็มใจ ฟางปิงเป็นน้องใหม่ที่ถูกท้าทายโดยคนสี่คน ด้วยเหตุนี้เขาจึงจะได้รับความสำคัญเป็นอันดับแรก เขาสามารถแสดงเงื่อนไขที่สมเหตุสมผลได้ตราบใดที่พวกเขาปฏิบัติตามกฎ ฟางปิงคุณมีคำขออะไรไหม คำขอ ประการแรกนักเรียนที่มีอายุมากกว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้อาวุธประชิด ท้ายที่สุดแล้ว นี่เป็นความท้าทายง่ายๆ ฉันแค่กังวลว่ารุ่นพี่จะใช้อาวุธในทางที่ผิดและทำร้ายตัวเองจากอุบัติเหตุ ประการที่สองฉันขอให้รุ่นพี่แต่ละคนชดเชยฉันด้วยยาเพิ่มพลังแรงสองท้ายที่สุดแล้ว ฉันเป็นน้องใหม่และความสามารถของฉันยังอ่อนแออยู่ ยิ่งกว่านั้นฉันต้องไปต่อสู้กับคนสี่คน ฉันจะไม่สามารถดำเนินการท้าทายต่อไปได้ หากฉันไม่มียา ประการที่สามนักเรียนที่มีอายุมากกว่าคิดอย่างไร ฉันยังพูดไม่จบในสิ่งที่ฉันต้องการ ยาพลังกายแรงหนึ่ง4เม็ดรับหรือทิ้งไปนักเรียนชั้นปีที่3ของโรงเรียนอาวุธหลิวหยงเหวินนักศิลปะการต่อสู้แรง3ตกลง ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคำขอสุ่มๆของฉันสำหรับยาพลังกาย4เม็ดจะได้รับการอนุมัติ รุ่นพี่พวกนี้ค่อนข้างรวย ในกรณีนี้ความท้าทายนั้นมีผล การแข่งขันเริ่ม รุ่นพี่คุณชื่ออะไร นักเรียนชั้นปีที่3โรงเรียนอาวุธเฉินกู่หลง ฉันค่อนข้างอยากรู้อยากเห็นฉันเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าโรงเรียน ฉันไม่ได้ทำให้คุณขุ่นเคือง แล้วทำไมคุณถึงอยากท้าทายฉันล่ะ รุ่นพี่เฉินหวังจินหยางจากมหาวิทยาลัยหนานเจียงทุบตีคุณด้วยหรือเปล่า เฮ้อ ฉันคิดว่ามันเข้าใจได้ ถ้าเขาทุบตีคุณ แต่หวังจินหยางและฉันเป็นคนสองคนที่แตกต่างกัน พวกคุณไม่ควรปฏิบัติต่อฉันในฐานะตัวแทนของเขา ฉันคิดว่าอย่างนั้นรุ่นพี่เฉินคุณไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายฉันจริงๆใช่ไหม หยุดไร้สาระแล้วตัดสินใจว่าคุณอยากจะต่อสู้หรือยอมรับความพ่ายแพ้ ใช่เลย คนนี้ยืดเยื้อมาก จะสู้ก็รีบสู้หรือไม่ก็ยกเลิกไปเลย ตกลงถ้าอย่างนั้นฉันจะยอมแพ้ตอนนี้เลยก็แล้วกัน